ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระธรรมวชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพอย่างสูงครับ และขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป พร้อมคำคำทั้งขอเจริญพร ท่านรองผู้อำนวยการสมหมายสุภาษิต และญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่รับฟังรับชมธรรมบรรยาย เสียงธรรมจากอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยในค่ำคืนวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันเสาร์แรกของเดือนมีนาคมด้วย สำหรับ ธรรมบรรยายวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าทำไมจึงเกิด เกิดทำไม ทำไมจึงต้องเกิด นะมีคำตอบหลายคำตอบเลยทีเดียวนะ ทำไมจึงต้องเกิด คำตอบแรกเนี่ยตอบว่า เพราะว่าชาติที่แล้ว ก่อนตายเนี่ย ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์มา พอตายจากชาติที่แล้วในช่วงที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็เลยต้องมาเกิดใหม่ จะเกิดเป็น มนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็น สัตว์อบาย ในนรก เป็นสัตว์ประเภทไหนก็ตามเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ กรรมที่ ทำไว้ โดยเฉพาะกรรมก่อนตาย จะเป็นกรรมที่ กำหนด หรือส่งผล ให้เราพอตายแล้วหรือจุติแล้วเนี่ยไปปฏิสนธิ ตาม กรรม ก่อนตาย เกิด มาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่า ไม่ต้องทำอะไรเลย หรือไม่ต้องทำกรรมใหม่เพิ่มขึ้นอีก ยังต้องมีการทำใหม่ ทำกรรมต่างๆเนี่ย เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ ทำไมจึงเกิดนะคำตอบที่สอง ซึ่งความจริงคำตอบที่หนึ่งนี่คลุมไปหมดแล้วนะ คำตอบที่สองเนี่ย ก็เป็น คำอธิบายไปในตัวนะด้วยความที่ ก่อนตายในชาติก่อนเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ก็แปลว่ากิเลส ยังมีอยู่ ช่วงก่อนตายกิเลสยังไม่หมดไป กิเลสในจิตใจก่อนตาย เป็นเหตุให้ หลังตายแล้วหรือหลังจุติแล้ว พอไปเกิดเนี่ย ก็จะเป็นผลของ กิเลสในจิต ก่อนตาย ไม่ใช่กิเลสในจุติจิตหรือจิตขณะตายนะ เพราะว่าจิตขณะตายหรือจุติจิตเนี่ยเป็นจิตที่มีสภาพหรือสภาวะเดียวกันกับปฏิสนธิจิต พอจุติปุ๊บปฏิสนธิปั๊บแปลว่า มันเกิด ต่อเนื่องกันเลย ด้วยความที่เป็นวิปากจิตเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจุติจิตเนี่ยเป็นวิปากจิตดวงสุดท้ายในชาติก่อน และปฏิสนธิจิตหรือจิตเกิดเนี่ยเป็นวิปากจิตดวงแรกในชาตินี้ ต่างกันแค่นี้นะ ดังนั้น ที่ถามว่าทำไมจึงเกิดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ไม่ใช่กรรมที่เราทำไว้แม้แต่ นิดเดียวเลยนะ มันเกี่ยวกับกรรมที่เราทำโดยเฉพาะกรรมก่อนตายล้วนๆเลย ถ้าก่อนตายใจเราเป็นกุศลแปลว่า กรรมณขณะนั้นเนี่ยเป็นกุศลกรรม แต่ถ้าก่อนตายใจเราเป็นอกุศล แปลว่าณตอนนั้นเนี่ย เรากำลังทำอกุศลกรรมอยู่ อาจจะด้วยการ ระลึกนึกถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะนะ สิ่งที่ เรากำลังได้ยิน เรากำลังได้เห็นอยู่ณขณะ เวลาที่ใกล้จะตาย เราก็จะคว้าหรือฉวยอารมณ์นั่นแหละ นะถ้ามันเป็นอารมณ์ที่ดี ในช่วงนั้น ถือว่าดีไปนะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ก่อนจุติหรือก่อนตายเนี่ย จิตใจจะได้รับอารมณ์ที่ดีที่ดีอันเป็นเหตุให้จิตนั้น เป็นกุศลจิตแล้วตายต่อจากนั้นทันทีแล้วเกิดทันทีต่อจากจุติจิตหรือหลังตายในทันที ก็แปลว่าเราไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอนด้วยความที่มันเป็นผลที่เกิดไปจากกุศลจิต ก่อนจุติจิต หลักธรรม ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย โดยเฉพาะหลักธรรมทางพระอภิธรรม ที่ เป็น ตำราที่กล่าวถึง เรื่องของสภาวะ เรื่องของความจริงทางด้านทางด้านรูปทางด้านนาม ทางด้านนามก็คือทางด้านจิตเจตสิก อันนี้เราพูดถึงเรื่องก่อนตายนะก็เลยพูดถึงเรื่องจิตเจตสิก ถ้าจะรวมถึงนิพพานด้วยก็ได้นะ ถ้าก่อนตายเราเป็น อริยะบุคคลใดบุคคลหนึ่งไปแล้ว แม้จะยังอยู่แค่ พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีแม้จะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่ก่อนตายเนี่ย จิตเป็นกุศลแน่นอน ใช้คำว่าแน่นอน เมื่อจิตก่อนตายเป็นกุศลจิตแน่นอน พอตายแล้วเกิดปุ๊บก็เป็นกุศลวิบากแน่นอนเช่นเดียวกัน ถามว่าทำไมพระอริยบุคคลดังกล่าว ที่ตายแล้วต้องเกิด จึงไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอนตอบว่า ในจิตใจของท่านเนี่ย มีกิเลสหลายๆสภาวะที่ท่านสามารถ กำจัดได้แล้ว กิเลสเหล่านั้นไม่กลับมาเกิดในจิตของท่านอีกแล้ว จึงเป็นเหตุให้จิตของท่านก่อนตายเนี่ยเป็นกุศลแน่นอน รายละเอียดเหล่านี้เนี่ยเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะ ด้วยความที่เป็นเรื่องของนามธรรมหรือเป็นเรื่องของจิตเจตสิก ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าละเอียดมากๆไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ไม่สามารถที่จะเห็นด้วยตาธรรมดา อย่างน้อยๆเนี่ยต้อง เอ่อมีความรู้มีความเข้าใจทางด้านสภาวธรรม ที่ศึกษาจาก พระอภิธรรมปิฎก แม้ตัวเราเองจะยังไม่บรรลุแต่ทุกครั้ง ที่จิตเรารับรู้รายละเอียดข้อมูลทางด้านพระอภิธรรมปิฎกที่ตรัสไว้เกี่ยวกับสภาวธรรมทั้งสิ้น จิตเราณขณะนั้นก็เป็นกุศลจิตไปพร้อมๆกันกับที่กำลังรับรู้ข้อมูล ทางสภาวะในพระอภิธรรมปิฎก ถือว่าเป็นการฝึกให้จิตเป็นกุศลไปในตัวนั่นเอง ยุคก่อนสมัยก่อนโดยเฉพาะยุคพุทธกาลเนี่ย หรือยุคที่ยังไม่มีตำรับตำรา ยังไม่มีเนื้อหาข้อมูลที่ พิมพ์ออกมาเป็น ตัวหนังสือเหมือนทุกวันนี้เนี่ย แล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการบันทึกเสียงด้วยเนี่ย คนสมัยก่อนๆเนี่ย ด้วยความที่บุญเก่าเขามีเยอะ จึงส่งผลให้เขาเนี่ย มาเกิดในยุคที่แค่ได้ยินเสียงก็เข้าใจถึงขั้นบรรลุได้เลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ อัศจรรย์มากๆนะ แค่ฟังก็บรรลุได้เลย คำว่าบรรลุในที่นี้เนี่ย หมายความว่ากุศลจิต เกิดต่อเนื่องโดยเริ่มต้น ตั้งแต่ กามาวจรกุศล ดวงใดดวงหนึ่ง แล้วก็ตามด้วย มหคตกุศลดวงใดดวงหนึ่งสุดท้ายเนี่ย ตามด้วยโลกุตระกุศลหรือมรรคจิตดวงใดดวงหนึ่งไปตามลำดับ ทุก ท่าน ที่ฟังธรรมแล้วเข้าใจถึงขั้นบรรลุได้ ตัดกิเลสได้กิเลสที่ตัดได้แล้ว ไม่สามารถที่จะกลับมาเกิดได้อีกทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยทุกภพทุกชาติ ที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยเนี่ย กิเลสก็เกิดมาโดยตลอด แต่พอ มาพบชาติที่มรรคจิตเกิดผลจิตเกิด กิเลสที่มรรคจิตผลจิตนั้นสามารถกำจัดได้อย่าง สิ้นซากเนี่ยไม่กลับมาเกิดอีกเลยนี่เป็นเรื่องที่ อัศจรรย์อย่างยิ่งนะ โดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดเป็นประจำ อาศัยความที่เกิดเป็นประจำมีความคุ้นเคย ก็ ไม่สนเรื่อง เอ่อ เหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะ อาศัยเพียงแค่ว่าเกิดเป็นประจำอ่ะ เหมือน เหมือนคนที่ เอาเป็นว่า มานั่งมานอน ใต้ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง แล้ววันดีคืนดีเนี่ย ก็มีคนมาไล่บอกว่าตรงนี้นอนไม่ได้ ห้ามนอน เขาก็จะอ้างเพียงแค่ว่า ผมนอนมาเป็นประจำอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะแล้ววันนี้ทำไมจึงไม่ให้ผมนอนนะ กิเลสก็เหมือนกันนะ ก็จะอ้างเพียงแค่ว่าเกิดเป็นประจำ เป็นเรื่องปกติไปแล้วจะไม่ให้เกิดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่พอมรรคจิตผลจิตเกิดปุ๊บเนี่ยกิเลสที่ว่าที่ว่าทั้งหลายเนี่ยเกิดไม่ได้อีกเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นมรรคไหนผลไหน สิ่งเหล่านี้เนี่ยกว่าเราจะไต่เต้าไปจนถึงขั้นว่าได้มรรคได้ผลรับรู้นิพพานเป็นอารมณ์ได้เนี่ย มันต้องอาศัยอันดับแรกเลยนะ อาศัยการได้ยินได้ฟังข้อมูลหรือหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ แล้วก็มีความเข้าใจด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยโอกาสที่จะ เข้าถึงคือบรรลุธรรมไปตามลำดับขั้นตอนอย่างที่ว่ามาเนี่ย ไม่ได้เลยนะ มันต้องมีความเข้าใจ ถ้าไม่มีความเข้าใจแล้วบรรลุได้นะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าสมมุติมีคำโต้แย้งว่าไม่ต้องเข้าใจก็ได้ สามารถบรรลุได้ นะ ต้องถามกลับไปว่าที่เขาบรรลุได้บรรลุได้เนี่ย เขาบรรลุได้ด้วยหลักการใด มันต้องเริ่มต้นจาก ความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนทั้งสิ้นนะ พอเข้าใจแล้วเนี่ย มันจึงจะเข้าถึงไปตามลำดับ ขณะเข้าใจขณะเข้าถึงกิเลสมันก็ไม่เกิดในขณะนั้นนะ ด้วยความที่เข้าใจเพราะฟังอยู่เรื่อยๆตรึกนึกคิดระลึกนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตนเองเคยศึกษาเคยฟังมาแล้ว อยู่เนืองๆเนี่ยณขณะนั้นๆเนี่ยจิตมันเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาเมื่อมันเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาอกุศลก็ไม่เกิด กิเลสก็ไม่เกิดเมื่อกิเลสไม่เกิดไม่เป็นอกุศลจิต บ่อยครั้งเข้าต่อเนื่องเข้าเนี่ย มันก็จะดำเนินไปถึงจุดที่ว่ากิเลสไม่เกิดอีกเลย ด้วยความที่จิตเป็นกุศลจากกามาวจรกุศลไต่เต้าไปจนถึงเป็น มรรคจิตผลจิตหรือเป็นโลกุตระจิต โดยหลักการเนี่ยมีแค่นี้เองนะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ย ที่ถามว่าทำไมจึงเกิดเนี่ยนะ เพราะว่าเรายังมีกิเลสอยู่ แต่ถ้า ไม่อยากเกิดอีกแล้วจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะ ด้วยเหตุผลว่ารู้สึกว่าการมีชีวิตเนี่ย มันเหมือนไม่มีชีวิต ชีวิตชีวามันเหมือนไม่ได้ รสชาติไม่มีโอชาใดๆเลยมันมีแต่ความทุกข์นู่นก็ เป็นภาระนี่ก็หนักอกหนักใจ มันไม่มีโอกาสที่จะ รู้สึกว่ามันมีความสุขในช่วงที่มีชีวิตเอาเสียเลยเนี่ย บางทีเราก็ไประลึกนึกถึงว่า ถ้าลุงงี้ เป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ชาติที่แล้วเสียดีกว่า แต่จะทำไงได้อะไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในชาติที่แล้วแล้วก็เกิดมาแล้วในชาตินี้ด้วย ก็ต้องอาศัยกาลเวลาในภพชาตินี้แหละ นะทำให้เป็นพระอรหันต์ให้ได้มันก็จะจบนะก็จะไม่เกิดอีกแล้ว แต่ถ้ายังเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เนี่ย เป็นพระอนาคามี เป็นพระสกทาคามีเป็นพระโสดาบันหรือเป็นกัลยาณปุถุชน นะ ขั้น รองลงมา ถึงขั้นว่าเป็นคนที่ จิตเป็นกามาวจรกุศลค่อนข้างจะบ่อยค่อนข้างจะต่อเนื่องนี่ถือว่า อยู่ใน เรียกว่าลำดับขั้นตอนของ การที่จะเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับได้อย่างแน่นอนความต่อเนื่องเนี่ยสำคัญที่สุด เราอาจจะเริ่มจาก ทำให้เป็นเวลาไปก่อน อย่างพอถึงวันเสาร์ปุ๊บเนี่ยท่านรองสมหมายก็ไปไหนไม่ได้อยู่ต่อให้อยู่ลำพูนก็ต้อง มาปฏิบัติหน้าที่ นะอาตมาก็ไปไหนไม่ได้นะท่านรองนะอาตมานี่สอนเสร็จต้องรีบกลับมาเนี่ยเพิ่งสอนเสร็จเมื่อหกโมงกว่าๆวันเสาร์เนี่ยสอนสามวิชา แล้วก็มาบรรยายอีกหนึ่งชั่วโมง เป็นเจ็ดชั่วโมงนะแต่ว่าเราทำด้วยใจแม้ เป็นนโยบายของพระเดชพระคุณองค์อธิการบดีซึ่งท่าน มีนโยบายที่ ให้เป็นประโยชน์แก่สาธุชน เป็นอย่างยิ่งท่านมองท่านสอดส่องอยู่ตลอดเวลาว่าหน่วยงานไหนสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนไหนได้ท่านก็แจกจ่ายงานมานะเราก็ทำกันด้วยใจนะ ซึ่งเราทำด้วยใจเนี่ยเราสมัครใจเรายินดีเพราะเรารู้ว่า การทำอย่างนี้เนี่ยเป็นประโยชน์แก่สาธุชนได้ได้เป็นอย่างมากเราก็ทำกันไปจิตก็เป็นกุศลกันไป แม้ภพนี้ชาตินี้นะ จะยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นใดขั้นหนึ่งแต่กุศลจิตที่เกิดทุกๆครั้งที่เรา บำเพ็ญกุศลความดีด้วยการเผยแผ่ธรรมะเช่นนี้ฟังธรรมะเช่นนี้เป็นต้นกันเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้โอกาสข้างหน้า จิตเราเป็นกุศล มากยิ่งขึ้นต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้น ด้วยความที่เราทำเป็นเวลาเวลาถึงวันเสาร์ปุ๊บนะเราเริ่มต้นปั๊บเราทำต่อเนื่องไปเป็นเวลาเวลาไม่เคยขาดนะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ดี ถึงขั้นว่าต่อไปเราจะไม่เกิดก็ได้นะชาตินี้ ก่อนตายเป็นพระอรหันต์ไม่เกิดแน่ๆนะตายแล้วไม่เกิดแน่ๆพอเกิดแล้วถามว่าเกิดมาทำไมนะ เกิดมาเพื่ออะไร เกิดแล้วต้องทำอะไรบ้างประมาณนี้ ตอบง่ายๆไปเลยนะชีวิตที่เกิดมาหรือชีวิตที่มีอยู่ชีวิตที่ได้มาเนี่ยเพื่อความดีโดยเฉพาะนะ ชีวิตนี้เพื่อความดีโดยเฉพาะนะ ชีวิตนี้อย่าไปมองว่า เพื่อความไม่ดีด้วยนะ ความไม่ดีเนี่ย มันมีผลที่ไม่ดีต่อ เราในฐานะเป็นผู้กระทำอยู่แล้วไงเราจึงต้องตัดไปเลย ความไม่ดีทั้งหลายเนี่ยอดีตชาติมันจบไปแล้วทำมาเยอะแล้วชาตินี้เป็นต้นไปเนี่ย จะไม่ทำแล้ว ซึ่งความดีต่างๆเพราะเราเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้แนะไว้ แม้จะฝืนบ้างก็เป็นเรื่องปกติ ของมันเคยมาทำหลายทำมาหลายภพหลายชาติ จะไม่ฝืนได้อย่างไรก็ต้องฝืนแต่เราต้อง ยึดมั่นในหลักการเชื่อมั่นใน คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าสอนทุกอย่างทุกประการนี่เป็นเรื่องจริงหมดเลย กรรมมีจริงผลของกรรมก็มีจริงเห็นไหมเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยเรา เราเป็นผู้รับผลของกรรมเราเป็นผลของกรรมนะตัวเราเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรา ยอมเป็นผลของกรรมแต่เพียงอย่างเดียวเกิดมาแล้วเนี่ยไม่ทำกรรมใหม่ที่ดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตตนเองอีกเลยไม่ใช่นะ ชีวิตจึงบอกว่ามีสองชีวิต หนึ่งก็คือเป็นผลของกรรมเก่า สองก็คือสร้างกรรมดีๆใหม่นะจะใช้คำว่าสร้างกรรมดีๆเพิ่มขึ้นใหม่นั่นเอง ชีวิตไม่ควรเกี่ยวข้องกับบาปกรรม ชีวิตเนี่ยควรเกี่ยวข้องกับ บุญญกรรมเพียงอย่างเดียว แม้ ที่ผ่านมาตั้งแต่รู้ความ นะ ว่าอะไรดีอะไรชั่วมาเนี่ยเราทำดีมาค่อนข้างจะ ตลอดค่อนข้างจะต่อเนื่อง ผลเหมือนจะยังไม่ได้รับ บุญที่เราทำเหมือนจะยังไม่ได้ส่งผลนะ อาจจะส่งแล้วก็ได้แต่เราไม่รู้ ให้สังเกตว่า ในแต่ละวันในแต่ละเวลาที่เรา มีลมหายใจหรือยังมีชีวิตอยู่ในภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ย เรามีโอกาส ทำความดีหรือไม่อย่างไรนะ ถ้าเรามีโอกาสทำความดีแล้วทำความดีตามที่ได้รับโอกาสนั่นแปลว่าผลของ อดีตกรรมที่เป็นกุศลเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับเราเปิดโอกาสให้เราได้ทำความดีต่อ ทำความดี เพื่ออะไร ทำไปทำไม ทำความชั่วบ้างได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาวเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควรเหมือนกันนะ ทำความดีก็เพื่อความดีไง พอ บุญที่เราทำส่งผลแล้วเราได้รับความดีแล้วยังไงต่อก็ทำความดีต่อไง เป็นไปได้ยากนะที่ ชีวิตหนึ่งกำลังได้รับผลของบุญที่ตนเคยทำไว้จากอดีต แต่ใช้โอกาสที่ดีไปทำบาปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะ เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นช่วงโอกาสที่บุญเก่ากำลังส่งผลอยู่ไง ก็ต้องกำลังได้รับผลของความดีอยู่ไง แต่ถ้าไม่มีการศึกษาเรียนรู้เนี่ยโอกาสที่ ชีวิตได้ดิบได้ดีจากบุญกุศลที่ตนทำไว้ในอดีตส่งผลให้อยู่เนี่ย อาจจะฉวยโอกาส ในช่วงที่ ได้รับโอกาสดีๆจากบุญเก่า ไป แอบทำความไม่ดีก็ได้นะ เรื่องนี้มันก็เป็นไปได้อยู่นะ แต่ถ้าเรามีการศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่งประกอบไปด้วยด้วยเหตุด้วยผล ประกอบไปด้วยตัวอย่างอุทาหรณ์เป็นจำนวนมากเลยเนี่ย เราก็จะมีความเชื่อ ซึ่งอดีตเราก็เชื่ออยู่แล้ว พอปัจจุบันเนี่ย เรามาศึกษาเพิ่มเติมต่อยอดอีกยิ่งทำให้เราเชื่อมั่น เชื่อมั่นนะ มากยิ่งขึ้นเรียกว่ามั่นแม่นมากยิ่งขึ้น ไม่คลอนแคลนเป็นศรัทธาที่ ไม่คลอนแคลนไม่ใช่อจลศรัทธาเป็น ขออภัยไม่ใช่จลศรัทธาแต่เป็นอจลศรัทธาเป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวและมั่นคงและ แม้เราจะยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลนะ แต่เส้นทางชีวิต ความคิด ความอ่าน การกระทำการพูดของเราในแต่ละช่วงชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กุศลเป็นบุญเป็นส่วนใหญ่ไปเลยนะด้วยความที่ เราเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น มันก็จะต่างจากอดีต เรียกว่าห่างกันไกลเลย อาจจะทิ้งอดีตที่ส่วนใหญ่เป็นอดีตที่ไม่ดีไปได้เลยก็ได้นะ หลักง่ายๆทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือว่า ต้องยึดหลักการทำความดีเอาไว้ต้องเชื่อว่ากรรมมีจริงผลของกรรมมีจริงเอาไว้ แล้วก็พยายามทำความดีเอาไว้ อย่าไประลึกนึกถึงนะสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยอย่าไปพูดอย่าไปกล่าวอย่าไปกระทำ เพราะล้วนแล้วแต่มันเป็นกรรมที่จะส่งผลให้ผู้ทำคือเราเนี่ย ได้รับแต่เพียงผู้เดียวอย่างแน่นอนอาจจะเร็วอาจจะช้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เจตนา ในช่วงก่อนทำขณะทำและหลังทำกรรมต่างๆดังนั้น ถ้าถามว่าเกิดมาทำไมตอบสั้นๆไปว่าเกิดมาเพื่อทำความดีนะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำความชั่ว ชีวิตที่เกิดมา จากอดีตกรรม ที่ดีและไม่ดีเนี่ย ก็จะเป็นชีวิต ที่ดีตั้งแต่ ชาตินี้ภพนี้เป็นต้นไปเพราะว่าเราเลือกทำแต่ความดี ก็จะเป็นชีวิตที่ถือว่า ได้รับโอกาสดีด้วย แล้วก็ ทำโอกาสที่ได้รับมาให้เกิดประโยชน์ อย่างแท้จริงด้วย เมื่อ เราทำแต่บุญแต่กุศลในภพนี้ชาตินี้บุญกุศลเนี่ยเมื่อส่งผลก็จะเปิดโอกาส ขยายโอกาสให้เราได้มีโอกาสทำความดีเป็นต้นนะได้มากยิ่งขึ้นอยู่เรื่อยๆดังนั้นชีวิตเนี่ย จึงเป็นชีวิตที่เพื่อความดี ไม่ใช่เพื่อความชั่วนะ ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่ ตั้งจิตตั้งใจ รับฟังธรรมบรรยายเสียงธรรมจากอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยในค่ำคืนนี้ เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆทั้งสิ้น สมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตั้งใจไว้ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่บำเพ็ญไว้ด้วยตนเองนั้นๆโดยเร็วพลัน และขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีโอกาสดีๆในการบำเพ็ญกุศลความดีให้แก่ชีวีตนเองและสังคมสืบไป โดยทั่วหน้ากันทุกทุกท่านเทอญ